นี่คือหมูปิ้งนมสดนะคะ แต่ว่าทอดใส่กระทะค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแมวมาพร้อมกับ กล่องมาม่าเด้อค่ะ นี่กล่องมาม่าเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นกล่องมาม่าที่มาสั่งอาหารสำเร็จรูปนะคะ จากครัวสาวอุบลคนโกประเทศสวีเดนเด้อค่ะเด้อ เนื่องจากว่า ไม่อยากกินเอ่อหมูปิ้งนมสดเนาะค่ะแม่ก็เลยสั่งนำเพิ่นมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราแพ็คมาให้ดีดีนี่ เนี่ยค่ะ มีซองกันกระแทกนำ เนาะค่ะ อ่าที่จริง ในราคาที่สั่งซื้อกับอ่าคนไทยเฮาที่เปิดกิจการทำขายนะคะ โดยเฉพาะครัวสาวอุบลเนี่ย เพิ่นอ่าเคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งว่าเพิ่นมีครัวเป็นของเพิ่นเองเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดถูกต้องตามหลักอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขประเทศสวีเดนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าเราจะได้อาหารที่ปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อมาเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะก็ใช้เวลาค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะแมวคิดว่า อาหารแบบใดที่เราอยากกินแล้วมันง่ายต่อการใช้ชีวิตเนาะค่ะแล้วมันก็จะสั่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยค่ะว่า เปิดมาแล้วสิมีลักษณะหน้าตาแบบใดเนาะค่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราแกะออกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้ทำการ โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะบ่ได้มี ส่วนใดส่วนเสียกับเจ้าของกิจการเด้อค่ะเด้อที่น้องแมวเปิดให้รีรีวิวให้เบิ่งก็เพราะว่า อยากให้เบิ่งการ ใช้ชีวิต ของคนเราที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ โอ้เลาคือห่อให้ดีแท้ เลาห่อให้ดีดี อืม อืม ป๊าดเจ้าสิมาห่อหลายชั้นแท้น้อเดี๋ยวเด้อ เพิ่งสั่งไปเมื่อวานเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่ง ดี เอช แอล เนาะค่ะ แบบ ด่วนมาให้เลยนะคะ เราผู้เป็นลูกค้าสั่งก็คือแบบว่า ออกค่าส่งเอง เอ้าเลามีของแถมให้นำเลาแถมไส้กรอกมาให้นำค่ะ นี่ นะคะโอ้โฮ หมูหมักกะทินมสดเนาะค่ะ แพ็กหนึ่งมีประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกไม้นะคะ นี่ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมต่อห่อเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ แล้วเราจะเอาไป ย่างหรือว่าไปทอดในกระทะเนาะค่ะ หิวข้าวแรงแรงค่ะตอนนี้ ไปซิมเบิ่งเลยค่ะว่าสิแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ นี่
เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวลองมาซิมกันเนาะจ้าเนาะว่ารสชาติจะแซ่บจะนุ่มจะหอมหวานบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาซิมนำกันเลยจ้า นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นกันบ่เนาะนี่จ้าอันนี้น้องแมวใส่ทอดใส่กระทะเนาะค่ะเดี๋ยวซิมมันก่อนอันแบบบ่ต้องซิมใส่กับข้าวเนาะค่ะอืมนุ่มจ้าแซ่บนัวอืมอืมบ่เสียดายเลยค่ะสิสั่งเดี๋ยวเรามาจะกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะฮ้อนๆเลยจ้ะเบิ่งค่ะนี่ความฮ้อนเบิ่งเด้อมันมาจะซิมกับข้าวเนาะค่ะอืมอืมกรอบอืมอืมเข้ากันคักจ้าอืมครัวสาวอุบลสวีเดนเด้อค่ะเพิ่นมีทั้งอ่าลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูหมูยอไก่ยอแหนมอืมไส้กรอกอีสานจั่งซี้เนาะค่ะเอ่อหมูปิ้งนมสดนี่ที่สั่งมากินเนาะมีไส้อั่วนำค่ะอืมอืมแซ่บจ้ะเดี๋ยวมันต้องไปส่งแจ่วเลยจ้ะขาดแจ่วอืมข้าวเหนียวร้อนๆอืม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 ฮึอืม ค่ะ อ่าน้องแมวแนะนำว่า เหมาะมากๆเลยค่ะ สั่งมาแล้วก็แช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะประหยัดเวลาในการทำอาหารได้เยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ ถ้าท่านใด มักออกไปปิ้งย่างข้างนอกก็แค่พกไปไปย่างข้างนอกเนาะค่ะโอ้ รับรองค่ะหรือว่าแม้กระทั่งถ้าท่านมีปาร์ตี้อยู่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะเอาออกมาย่างให้เพื่อนกินหรือว่าย่างเป็นกับแกล้มนะคะคือสุดยอดเลยค่ะ อืม ลองเข้าไปเบิ่งนะคะเด้อ อืม อืม น้องแมวบ่แน่ใจว่า เพิ่นจะมีเว็บไซต์บ่เนาะค่ะ อ่า เรามาติดต่อเพิ่นทาง อ่า Facebook เนาะค่ะเนาะ อ่าลองเข้าไปค้นหาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ครัวสาวอุบลเนาะค่ะ ครัวสาวอุบลสวีเดนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อืม อืม รับรองจะติดใจค่ะ ถ้าชีวิตสามารถเลือกได้นะคะอย่ามานั่งเฮ็ดกับข้าวให้เสียเวลาค่ะ ก็จะไปซื้อหมูก็จะมาหั่นผัก มาหมักอีกมาปิ้งมาย่างโอ้ สั่งโลดค่ะ ถ้ามีคนเฮ็ดขายสำเร็จรูปสั่งเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ครัวเพิ่นจะต้องสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะซึ่งรับประกันได้ว่าครัวสาวอุบลประเทศสวีเดนนะคะเพิ่นอ่าได้รับมาตรฐาน ถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ขายเงินดำนะคะเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายอุดหนุนคนไทยนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ